อยู่ไหนไปไหนก็มาถือกวันเนาะ เอาขายขายหน่อยขายของให้ยายดูหน่อยอะขาย ขายหน่อยลูกขาย น้องเพชรน้องเพชรมานี่ลูกอย่าลงไปเด้อมันเปียก อย่าลงไปเด้อลูกมันเปียกเด้อต้องหัน มา มามาขายของเหมือนพี่พลอยนี่แล้ว ออกจากรถกับมาใส่นี่ละพี่น้องเอาเนี่ยเอา มาเล่นสิ เอาเล่นหน่อยเล่นหน่อย มาเล่นหน่อย มาเล่นกันหน่อยโอ้ย จิกกระปอยจิกกระปอยจิกกระปอย ร้องเพลงไป อืม เออร้องเพลง ก็ได้อยู่ดีหรอกโทรศัพท์ไป จักอีหยังลมเอาลมเอา โอ้ย อัน นั่นเห็นไหมเป็นอะไรล่ะลูกทำไมถึงเจ็บอืม โอ้ยไหนไหนยายดูก่อนไหนลูกโอ้ยไหนลูกไหนน้องน้องเพชรก็เก็บอีพ้อยก็เก็บโอ้อีก้อยถือ อืมพ่วงหาย หาย กินเอากินเองเลย อยากอยากอยากจะได้ขาตั้งโทรศัพท์ไหมพี่น้องนี่แม่ โอ้ยเละตุ่มเปะเหมือนเราน้องเพชรโอ้น้องพลอย ข่อยจะมาอยากน้ำตาขาตั้งโทรศัพท์เถอะนี่ ฮะ นั่นก็นะ ไม่เอาไม่เอามาอย่าไปแย่งกันไม่ได้ มา <coughs> ดูเดี๋ยวยายเป็นคนทำให้ดีกว่า ไม่เอาเปื้อนหมดแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เปื้อนเลย เฮ้ยเก่งกว่ายายนักเนาะ อ่ะเอาเนี่ยอ่ะ เออนี่ยายป้อนแป๊บนึง เมื่อคืนนี้แม่ อาเจสติน่ามาหานะคะมาจากอ่าอเมริกามา มามามาฝั่ง มาบ้านเฮาบ้านอัน ทางหนองคายแล้วรีบแวะมาทางเฮาเราสิไปอุบลแล้วไปมาหาโอ้ยน่ารักน่ารักขอบคุณหลายๆจ้า มีรางวัลให้ยายหนูพร้อม มีเสื้อผ้าโอโต้ด้วย มีเสื้อผ้าเด็กด้วย ขอบคุณมากๆที่มาหากันเด้อพี่น้อง ไปมาหาสู้กันนั่นสิแหละพี่น้องเอ้ยมายามกัน อืมเจ้ามาตะปุ่นมึงเจ้ากับมายาม มายามกันว่าเป็นยัง
มือ
ของตาใช่ไหมน่ะของตาเอาไว้ฉีดรถนะลูกนะเอาเก็บไว้นะคะเอาเก็บไว้ที่เดิมเออโอเคเอากระติ้นด้วยอันนี้ด้วยฮึบโอ้เก่งอ่ะ อ่ะโอเคปิดประตูปิดประตูด้วย โอ้ยายปรบมือให้ก่อนเก่งน้องเพชรเก่ง น้องเพชรเก่งเก่งเก่ง เออนั่นแหละนั่นแหละลงอย่างนั้นแหละลูก เออเก่งเก่งอ่ะตบมือให้น้องพลอยตบมือให้น้องเพชรอ่ะน้องเพชรลงมาเออถอยถอยถอย
ถอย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  ถอยถอย
อ่ะถอยถอยอ่ะดูน้องเพชรนะเอาอ้ำก่อนลูกอ้ำก่อนโอ้เก่ง เก่งค่ะหอมทีหอมทีหอมทีโอ้ยหอมเลยโอ้ยมาโอ้ยเก่งเก่งอ่ะน้องพลอยมา น้องเพชรมายายหอมหน่อยมาหอมหน่อยเก่งจังเลยมาให้ยายหอมหน่อยลูกโอ้
โอเคโอเค
จ้าโอเคโอเค เอ้ยมามาให้ยายกินเอากินกินก่อนกินก่อนเฮ้ยกินก่อนลูกโอเค อันไหนไหนไหนตัวไหนตัวไหนชี้ตัวไหนตัวไหนจะออกงวดนี้ ไหนดูสิอ่ะบอกคุณยายหน่อยมาชี้รถอีกแล้วพี่น้องเอามาดูดิมาดูดิออกไหมนี่มาชี้ให้คุณยายดูสิ
ออก
ออกอืมคุณยายออกนะชี้ตัวไหนอะลูก
นี่ก็คือบ้าน
ออก เออกกระบาล
คือบ้านคือ
ไม่เอาแล้วเหรอลูก
บ้าน มึงกูคือปีไก่
อ่ะเอา เอา ผักเหรอลูกหนูไม่เอาผัก ดูดูดูพี่พลอยทำอะไร
อันนั้นหน่อย
อ้าม วะ ไหน อ๋ออ๋อมันเป็นผักเหรอลูก
เอาเอา เอาไว้
ผักหนูไม่เอา
บ้าน
อืม อืมตัวไหนลูกตัวไหนไหนบ้านอยู่ไหน
บ้าน
อ๋อมันเป็นภาพเล็กๆบ้าน
กา กูจะมันเป็นเรื่องไก่
เออ
มัน
เออบ้านบ้าน
ลูกพลอย
เออพลอยพลอยจะออกตัวไหนบอกคุณยายก่อน ออกไหม
ออก
ออกออกออกกี่ตัว ออกกี่ตัวลูกออกกี่ตัว ออกกี่ตัว กินกินกินโอ้ยเก่งโอ้
อ้าม
ย หนูกินก๋วยจั๊บอุบลนะคะเมื่อคืนนี้ซื้อมาจากบ้านเป็ดนะคะ
อ้าม จุ่มเลยจุ่มเลย
<laughs> ออกตลอดว่าจะจับลอตเตอรี่ได้บ่ได้แปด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 แต่ว่ามันได้ออกจักเทียอยู่
จุ่มไป
คอยสิเซาซื้ออยู่งวดนี่มันสิออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยคอยซื้อไว้ทุกงวดทุกงวด อุ้ยพี่พลอยน้องเพชรทำอะไรลูก
รับเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเลยเดี๋ยวยายไปเอาทิชชู่มาเช็ดก่อน หนูอย่าเพิ่งทำนะ หนูอย่าเพิ่งทำนะ เดี๋ยวทิชชู่มาก่อนนะ
ปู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  ปูปูปู
หนูไม่ได้ล็อกก็หรือหน้าต่าง
ปูปู
หน้าต่างโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอีแม่อีแม่คอยเอ้ยมึงเจ้าป้อนกันติ โอ้ยคอยสิป้อนดอกมึงเจ้าป้อนมันเปลี่ยน เอ้ยเนาะ
ปูปู
เปื้อนเลยนี่เปื้อนหมดเลยนี่ นี่เปื้อนหมดเลย เดี๋ยวยายสิเปื้อนเองป้อนเองฮะ
แม่หน่อย
เนี่ยอร่อยเอาปากมาเช็ดก่อน
เอา
เออ
มา
ฮะ มาตั้งหัวตะเปิดเตะ ก็ว่าอยู่
เอาไม่กิน
อันมันไม่ได้ล็อกอะยาย ไม่นึกว่าไม่ได้ล็อกตั้งแต่วันที่เราไป
เนี่ยเอา
โอ้ยไปเฮ็ดเลยโทรศัพท์ยายอีกแล้ว อันเป็นยังไงกว่าห้างคักๆกับโทรศัพท์ข่อยพี่น้องเลย ยุไก่มาได้เขากลับไปใบ เสียรุ่นใดรุ่นได้สายบ่ไล่ตั้งเออ
อืม
แมวนี่เปลี่ยนเมดขาข่อย โอ้ยเละตุ้มเปะกับบาเละตุ้มเปะเละตุ้มเปะ เผลอน้อยเดียว กลับออกมา มันจะป้อนเข้ากันอยู่ ย่างไปหาทิชชู่แล้วไปเอาทิชชู่กัน เอ๊ะ เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวบ้านเหนียวบ้าน เอา ยางต่ำกัน เฮ้ยยางต่ำกัน ป้ามาให้ยายเป่าให้เด้อ ไอ้ดูสิ ไหนหนูเป็นไรลูก โอ้ไหนไหนไหนโอ้ ว่างหาย
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บไหมหนูเจ็บไหม หนูเจ็บไหม
กดกด
กวดกวดกวดโอ้เห็นฟอยกับว่ากวดกวดพี่น้องเอ้ยบานนี้มีคำหนึ่งหลุดออกมาแต่เมื่อวานนี่แล้วเอา
ไป
เอา
โนโน
โอโนโน คนที่โนนี่แหละ ของข่อยพะนะ
ได้
<laughs> เผ็ดของข่อยของข่อยอยู่อะไรโอ้ย ผู้เลยพามาสนอก นี่อะไรอ่ะลูกยายดูก่อนสิ อันนี้ของอะไร อันนี้ของใคร เบรกรถ ใบซ่อมรถอันนี้ของน้าอาร์ตเหรอลูก ของน้าอาร์ตเหรอ ไม่ใช่ ติดตั้งวงอากาศ วงอากาศ โทรหาลูก โทรหาลูกแล้ว โทรหาลูก อะไรนะคะเป็นอะไรลูกเป็นอะไร อ่าเป็นอะไรมาเป็นไข้เหรอคะ เป็นไข้เนี่ย นี่มาเตามาเปิดเตาแก๊สให้ยายหน่อยปิ้งลูก เนี่ยเป็นนั่นโทรศัพท์ยายอีกแล้วนั่นไปใกล้ๆอีกแล้วนั่นโอ้ยเนาะแต่มันไปวนเวียนวนเปลี่ยนแต่อยู่เลาะโทรศัพท์ยาย ฮะ มาเบิ่งรองเท้าใส่ได้บ่เนี่ย
ป๊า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 
<laughs> ข่อยว่าให้เขา โนพังเลย ใครทำหืใครทำใครทำเดี๋ยวยายดูใส่ดูสิใส่ได้ไหม ว้ารองเท้าคู่นี่พี่น้อง ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้เลยโอ้ยได้ไหมลูก
ได้
ได้ อุ้ยได้เหรอมันโตแล้วนะเนี่ยครับไหม อืมแน่นไหม แน่น
เอีย
เอียได้ได้ไหมลูกได้ไหมนี่
ได้
โอ้ได้ โอเค
เขียวเขียว
ไหน
เขียว
สีเหลืองไม่ใช่เขียว สีเหลือง
ตา ตา
โอ้ของตาเหรอลูกโอ้ของตาเก้าอี้ตาหล่นแล้วเก้าอี้ตา เอ้ยได้ไหมนี่ดูยายใส่ทุกคนเอาได้เขาบอกว่าได้ <coughs> ได้ ได้ ลองใส่ดูสิได้จริงเหรอ ฮึบ โอ้ยโอ้ยคุณพ่อคุณเพชรโทรศัพท์ยาย เพชรอ่ะดูสิไปใส่ดูสิเดินเดินได้ไหม เฮ้ย ได้ไหมลูก ได้ไหม รองเท้าหนูจะใส่ไหมเอาอีกคู่หนึ่งมาเอาอีกข้างหนึ่งมาลูก ข้างหนึ่งมา โอ้นี่เด๋โอ้ยนี่เด๋ปะนะโอ้
ไว้ไว้ไว้
ย เอาไว้เอาไว้เอาคู่นี้เอาข้างนี้ไว้เอามาอีกหามาอีก หนูหามาอีกข้างหนึ่งลูก หนูหามาอย่างนี้หนูหามาอีก
ไว้ไว้มา
เออ เออพลอยพลอยมาหามาหาอย่างเงี้ยหาอย่างนี้มาอีกข้างหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยฉลาดคักบอพี่น้องไปหาเกือบมาให้คือกัน เออ
ไว้
เออพลอย
ก็ไปก็ไป
เออพลอยพลอยเอาเกิบเอาเกิบเอาเกิบเหมือนกันเอาข้างเดียวกันนี่พลอยรองเท้าออกมา เนี่ยรองเท้าแบบเนี้ยมา เอาเหมือนกันเลยนะ
นม นม
หาเจอยังลูกหาเจอไหมไม่เจอแล้วมันไปไหนล่ะลูกทำไมมันไม่เจอ
นม นม
ข้างหนึ่งไปไหนนะ เฮ้ย โน่นไงโน่นไงโน่นอยู่โน่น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 อ่ะหนูเปิดออกมาหนูเปิดออกมาเออเปิดออกมาลูก โอเคหนูเอามาเลยเข้าไปอีกเข้าไปอีก อ่ะโน่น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 อีกข้างหนึ่งอ่ะโน่นโน่นโน่นข้างมาอีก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 เข้าไปอีกไม่ใช่ไม่ใช่คู่นี้อันนี้แม่แม่ซื้อให้ เอาอีกเอาอีกโน่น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 
ออก
อืม ไหนน้องเพชรเห็นไหมนั่นน้องเพชรเห็นไหมนั่น
ออกออกออก
พี่พลอยไม่เอามาให้นั่น
ออกออก
เออเอาออกเหรอ อ่ะออกเอานี้ใส่เหรอคะ จะใส่อันนี้เหรอคะ
ไว้ไว้
พลอยพลอยพลอยมาใส่นี่หน่อย ไหมสวยๆเนี่ย พลอยสวยไหม ว้ายสวย นี่ไง เอามาอีกข้างหนึ่งพี่พลอย พี่พลอยเอามาให้น้องหน่อยน่ะ เนี่ยข้างอีกข้างหนึ่งอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เนี่ยหนูไปเอามาให้ให้พี่หน่อยให้น้องหน่อย หนูไปเอามาหนูเดินไปเดินไปลูกเดินไป เดินไป
อะไร
เอามาให้น้องหน่อยดูนะดูนะจะได้ไหม
อะไร
โอ้ยดูอุ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นเฮ้ยขอบคุณค่าก่อน
ข้าว
ขอบคุณค่าก่อนเออขอบคุณค่า
อะไร
<laughs> คนเอามาให้วัดดี <coughs> หนูกับหนูเป็นคนเบาหนูเป็นคนขอบคุณตัวขอบคุณก่อนถูกขอบคุณขอบคุณค่ะ
ข้าว
อือรองเท้า
กิม
อืมไอศครีมเหรอลูกรองเท้า
ไป
พี่พลอยรองเท้าไอศครีมพลอยใส่ไหม พลอยใส่ไหมคะ ไหม
บุญ
โอ้น้องเพชรใส่สวย
บุญบุญบุญ
เออปุ่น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 โอ้ยโอ้ยสวย สวย
บุญบุญ
ไหนปุ่นปุ่นไหนลูก
อ่ะ
อืม
บุญบุญบุญ
เออปุ่นปุ่นปุ่น
บุญเลย
เออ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 ปุ่นปุ่นละโอ้ย เดี๋ยว
พี่ พี่
โอ้ย เป็นวัดบ่เช้าข่อยก็ได้ดูไปกินยาแม่ไม่ต้องเอาลงมานะลูกไม่ต้องเอาลงมานะ
จ้าขายรถไถ
เฮ้ยมันไม่ใส่ดูสิใส่ได้ยัง ลองมาใส่สิใส่ได้หรือยังไหนรองเท้าสวยเนี่ย อันที่ไม่ใส่เนี่ยก็คือใส่ยังไม่ได้นะคะตีนเขายังไม่ถึงนะคะ นี่ โอ้ โอ้ ยา ยางู ยายบอกว่าอย่าไง มัดเลยมาดิ ใส่ดูสิ ใส่ได้ยัง ไปเอาเอาส้มอะไรมาให้กินเนาะยายบีมีผลไม้ไหมเนาะนี่ เขาไม่เข้าห้องน้ำเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่ อันนี้น่าจะได้แล้วนี่
เอา นะคะ
อ๋ออันนี้ยังยังอยู่ยังยังหลวมอยู่ค่ะยังใส่ไม่ได้นะคะ
ออกออ
ยังหลวมอยู่ค่ะ
ข้าว
อ่าหนูใส่เลย
ข้าว
รองเท้าหนูจะใส่ข้างไหนหนูจะใส่อันนี้เหรอหนูก็ถอดตรงนี้สิลูกนี่ดึงออกตรงนี้เนี่ยดึงตรงนี้อ่า
ยิงยิง
ดึงตรงนี้เนี่ยดึงตรงนี้นะนี่อึ๊บนี่อ่ะ
งานเรื่องรัชม
เอาสวมเลยลูกสวมเลยนี่สวม
งานนักก้ม
อ่า อ๋อหนูจะใส่หนูจะใส่นี้ใช่ไหมอ๋อหนูอยากใส่อันนี้นี่พี่พลอยพี่พลอยอยากใส่อันนี้แต่ว่ามันหลวมอยู่ค่ะเอาเดินดูสิเดินดูสิลองเดินดูสิอ่ะเดินดูสิ ฮึบ โอ้มันหลวม <laughs> มันหลวมแบบใหญ่เลย อ๋อไหนไหนน้องเพชรสวมสิ
งาน
อ๋อหนูอยากสวมอันนี้เหรอลูก หนูอยากสวมอันนี้ ได้นะ ได้ไหมนะโอ้ได้แล้วนี่โอ้
ต่อไป
ใส่ได้แล้วแต่ก่อนนี้ใส่ยังไม่ได้ อ่ะ ว้า
ไป
ย
ไป
หลุดเกือบ <laughs> หลุดตีน
ไป